Was the one thing I couldn't find, and you were there at the turn, waiting to let me know. We're building it up to break it back down.
สวัสดีกันนะครับกับผมพีวอเกอร์กับรายการ CASTLEGAMER ครับแล้ววันนี้เราก็จะไป Big Cinema กันนะครับ
Big Cinema
เราจะไปดูหนังเรื่อง Iron Man Medal of Honor นะฮะ
4 โหหลังจากที่ตอนนั้น save ไปที่ไหนวะไปจบ โอ้ยตกใจ
ถีบเล่นนะครับ
มันตอนแรกเราไป save อยู่นู่นแล้วอะเรามาสำรวจ map แล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้ เวลาเข้าเกมใหม่มันก็มาเกิดตรงนี้
ทำไมโรงหนังเข้าไม่ได้ฮะมึงเปิดให้กูกูจะจองตั๋ว
เปิดดิจะจองตั๋วหนังก็เพิ่งเข้า
เอ้ยฟังพังกระจกแม่ง
หนัง
พังกระจก
เออกระจกมันก็แตกแล้วนี่หว่า
พังกระจก
แล้วไม่เปิดเหรอ
โอ้ย
ไม่เปิด
กูเราไปดูตั๋วฟรีก็ได้ว่าทางนี้เว้ย
ไม่เปิดระเบิดออก
ฟรีดูตั๋วฟรีทางนี้เว้ยตั๋วฟรี
ล่วงล่วง
ดูตั๋วฟรีก็ได้วะทางนี้เว้ย
เดี๋ยว ตั๋วฟรีของรัฐบาล
เดี๋ยว
ทางไหนอะ
ต้องบริจาคเลือดก่อนไม่ใช่เหรอแล้วมึง
กูเว้ย
บริจาค
บริจาคกันแล้ว
โอ้ยผมบริจาคเลือดให้ซอมบี้กินไปแล้วครับกระจึงหนึ่ง
อ๋อ
อร่อยไหมครับ
แล้วคุณอาบูอะ
พระเจ้า
อ๋อวิ่งมานี
ทำไมอันนี้เป็นที่กาดเฝ้าโรงหนังเหรอวะ
่
อาบูไปไหนวะ
นายอย่ากูว่าแล้วกาดเฝ้าโรงหนังโอ้เต็มไปหมดเบย
โอ้ โอ้โห
กูทุกตัวเลย
กลัวอะไร
กูโยนระเบิดไปแล้ว
มาไฟกันเปล่าไฟกันเปล่าเอ้ยระเบิดเลยเหรอ
โอ้โอ้จะตายจะตายเอ้ยล่วงช่วยด้วยเคนช่วยด้วยเคนเขาล่วง
เขาไม่มี medkit นะเว้ยเขาลืมเขาไม่มี medkit นะเว้ยเขาช่วยไม่ ได้
Thank you thank you โอเค
เอ้ยเขาไม่มี medkit แล้วเขาล่วงแล้วอะช่วยด้วยช่วยด้วย
อาฉีดให้
ใครมี medkit มั้งอะเขาไม่มี medkit เลยอะลืมซื้อมา
ซื้อดิทำไมไม่ยอมซื้ออ่ะ
ไปอะ
เขาก็
เพราะว่าไปไปกับซอมบี้เยอะไป
เฮ้ยอีกตัวฝั่งโน้นให้โบ๊ทไปเลย ไป
โอเค
นี่เขาปิด
เอ้ยที่เขาโดนตบ
นี่ปิดไว้ใช่
เขาโดนตบอีก
เร็วเข้าเราจะมาเราจะไปดูหนังฟรีกันดูเอ้ยดูหนังฟรี
ฟรีหนังฟรีหนังฟรีหนังฟรียังไม่ตาย
หนังฟรี
ไปเหนื่อย
E R N
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมจะเห็นตัวอะไรคำรามตัวใหญ่นี่หว่า
ตัวใหญ่เว้ย
E R N E
อะไรเนี่ย
นี่ไงตัวใหญ่เขาขอเคลียร์ตัวใหญ่เขาขอเคลียร์ เอ้ยนอมาช่วยลุมกระทืบเอ้ยนอไอเคนอย่าใช้ sniper จะฆ่าตัวใหญ่เราต้องใช้หมัดใช่ป่ะนอใช่ป่ะทิเกต
ใครตีวะ
ใช้หมัดเหรอเขาเอาสไนสอยล่วงแล้วเนี่ย
เอ้าโห
คุย คุยพ่องตาย
เดี๋ยวตากล้องตามหลัง reload กระสุนแบบ เดี๋ยวเจอตัวใหญ่อีกทีนะใช้หมัดเลยใช้สนับมือ
สีดำ
สีทนได้ร้อนหนาว
สีดำ สีดำ
สีดำสีดำ
ลม ฝน
ของโบ๊ทสีอะไรวะโบ๊ทไม่เห็น
ดำ แต่ของพีทวอเกอร์เห็นชัดเลยอะสีดำ
เย็ด
ตอนนี้ฮิวตัวเองไม่ได้
ซ่อมของก่อน
กูก็ไปเอาสไนไปยิงเพื่อนเล่นจึ้ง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 
ซ่อมของด้วย
อย่าสลักกิจนี่ดีไม่ดีไม่ดีเนาะ
ไม่ดี
เขา fast pistol อ่ะดีสุดสำหรับเขานะ
ของมึงไอ้แย่
เขาใช้ไพ่
กัปตันเหรอ
กับ
โอ้
กับตันไพ่กับตันไพ่กูตีนว่ะ
ตันไพ่พิสตัน
ทางไหนต่ออ่ะอ๋อตามธงไปจะถึงแล้วนี่
ตาม ผีวอเกอร์
สาม
โอ้
โอ้ยข้างในนี้ซอมบี้เยอะเลยเอ้าไอ้นี่เรามาภารกิจเลยเหรอวะ เอ้ยต้องใช้หมัดด้วย
เออใช้หมัด
ใช้แต่หมัดเลย
เออใช้ส้นตีนก็ได้วะเอ๊ ต่อยแม่ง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 เอ้ยเอ้ยแม่งตาย
ลุยกันเลยพวกเรา
นี่เยอะของเองเหรอวะ
อ่ะ
เมื่อกี้เขาว่ายังเยอะกว่าอีก
โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมึงนอนไปเฉยๆเลยเออ
มันเหมือนนักเลงตีกันยังไงไม่รู้เลย
อืม เออเอ้ยโดตังด้วยโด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 
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
โบทด้านหลัง
มึงอะนอนไป
เคลียร์ให้
ตีแดก
ช่วยหน่อย
แต่
ไดมอนด์ไดมอนด์
ต่อยต่อยต่อย
นี่คนเขาฆ่าซอมบี้กันนี่คุณนั่งโด diamond กันอยู่เหรอวะเนี่ย
ใช่
โด
อ๋อเลือด
เอ้ยเราจะใช้ส้นตีนกันอย่างเดียวเลยเหรอบอกตรง
อ่าเขาใช้สนับมืออะ
หมดแหละ เอ้ยมีคนทักสกายเขามาว่ะใครวะ เออช่างมันเดี๋ยวมันก็วางเอง
เอ้ยซอมบี้ยังไม่หมดซอมบี้ยังไม่หมดฆ่าให้หมดก่อน
เดี๋ยวมันเอ้ย
นี้ได้เงินเพียบเลย
เอ้ยสลักกิจช็อตกันดีๆว่ะ
อะไร shotgun ก็ไม่ดีอยู่แล้ว
สลัก สลักกิจไม่ดีอ่ะเป็นว่า
เฮ้ย shotgun ไม่ดีเว้ย
โอเค
shotgun อะ
อ้าวเจอตัวใหญ่ครับ
เขาเป็นฟ้าช็อกกันนะ
เรามาลุมหมัดกันเลย
เอ้ยมา มา
เอาตัวเล็กให้หมดก่อนตัวเล็กให้หมดก่อน
เอ้ย
ไฟเหรอ
ผมจะดูหนัง
ก็ไอ้พวกเนี้ย
มึ งมาขอลายเซ็นเหรอมึงมาขอลายเซ็นเหรอ
ขออะไร
มันไม่ได้ขอลายเซ็นเว้ย
เอาอะไร
มันเป็นนี่เว้ยตำรวจอะ
ขอลายเซ็นเหรอ
ที่แบบว่า
เอ้
คน
ขอ
ยมันเป็น
ดูหนัง
อะไร
คนตรวจตั๋วเว้ย
ฟรีอะ เออนั่นแหละ
คนตรวจตั๋ว
มึงตรวจตัวกัน
โอ้ย
ตรวจตั๋วตรวจ
ขนาดนี้เลยเหรอ
บอกว่าให้
ตั๋ว
บอกว่าให้ใช้หมัดต่อยตัวใหญ่แล้วนี่คุณทำอะไรเนี่ย
ตัว เอาตัวใหญ่ตายแล้วเหรอ
เออ
มา
เย่ดูหนังกันเลยเย่ดูหนังกันเย
เออ
โอ้โห่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ผมต้องนั่งที่ VIP เว้ย
VIP ไป VIP
เอาเฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาว่าที่มันก็
เอาโปรแกรมไปดูเตือนแป๊บนึงนะทำความสะอาดแป๊บ ขอล้างรายการก่อนแป๊บมึงโปรแกรมไป
เฮ้ยเขาเจอ diamond
ดู
เก็บแล้ว
ไหน
อยู่มันอยู่เงี้ยเก็บแล้ว
โอ้
diamond taken
เขาไม่
โอเค
medkit
โปรแกรมใบดูเตือนกูเกมเลยหลุดแป๊บ
หลุดแล้วเข้าใหม่ยัง
โอเคเข้ามาแล้วเฮ้ยดูหนังกันเลยเย
โปรแกรมดูไป
่
จะมาดูอะไรเนี่ยเพิ่งไปดูมาไม่ใช่หรอได้ข่าวว่าเพิ่งไปดูมา
เย่ เย่ก็ผมดูกับคุณไงทีเกต
เออไปเถอะไปเถอะ
เออ
มันไปไหนทางไหนวะทางนี้งี้ตามมาตามมาตามพระเอกมาเลย
เย้ดูหนังดูหนัง มึงฉายดิว่าอีดอกเอ้ย
ใช้ช่างหัวพีวอเกอร์เขามา
เอ้ยเตรียมเปิดประตูเตรียมเปิดประตู
เฮ้ยคุณจะเลือกการเปิดประตูไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละเบื่อเบื่อเบื่อ
อัดเห็ดลิ้นจึงเปิดประตูเดี๋ยวนี้
เบื่อว่ะมุกนั้นเบื่อละ
อ่ะ
ซ่อมของก่อน
ใช่ เจอ
แต่300,000แล้ว จ้า
Jurassic Park Phantom
ตังแต่300,000แล้ว ใครวะ
เออคุยกับผีอยู่
อะไรวะได้ shotgun มาเฉย
คนฉายหนังไม่ยอมฉายหนังเขาจะดูสาวเสียตังค์มาดู
ต่อยหน้าแม่งถีบหน้าแม่ง
กันใครวะใครเอามั่ง shotgun เนี้ยไอ้น้อง shotgun อันนี้แรกก่อน shotgun นะ
ถีบหน้าแม่งถีบหน้าแม่ง ถีบหน้าแม่ง
ไอ้นี่มันเขาเห็นมันเป็นเวล70อะ
เขาก็เห็นเป็นเวล70
เอาเหรอ
เออ
เอาเหรอเอาไปขาย
ของเขามันเป็นฟ้า shotgun อะ
เอาไปขายจบเรื่อง
damage 3,200อะ
ซ่อมซ่อม
เขาชอบฟ้า shotgun อะ
โอ้ยเขาเหลือตังค์
มินสเปซอะฟ้า shotgun ใครมาเล่น Killing Floor
กูเป็นปืนแควไม่รู้
ฟ้า shotgun
เพื่อนเพื่อนมึงไงเล่นน่ะ
มันได้เก็บเลยวะ
รู้ว่าเพื่อนเขาใคร
ลามินเหรอ
เออครับผม จะมาจองตัวหนังไอรอนแมนครับ
แอดมินอัม
อ๋อเอาไอ้ลามินอนไอ้ที่ว่าอะไร
พนักงาน
ไอรอนแมนครับเอาแล้วกระสุนปืนไปก่อนได้ไหมครับ
นะดิจิมอน อ๋อไอ้ลามินอนที่เป็นอะไรนะดิจิมอนเหรอ
เอา ที่ 1B ครับ
หนึ่ง
ไม่ทราบว่าว่างหรือเปล่า
ไม่ว่างครับ ปวดท้องครับ
เออเออแล้วนี่มาอยู่ดีมัน
เอ้ยมาดูคุณมาดูรายการหนังก่อนนี้เอาเรื่องอะไรพอเหอะ
เอาไวเดทว่ะ
นอกเรื่อง เอ้ยทางไหนวะ
กูจะเอาฤดูที่ฉันเหงาอะจบป่ะ
ไอ้ยะ
ไม่จบว่ะ
ไม่จบ
มันต้องไปทางไหนอะ
เอากดผิดปุ่มกดผิดปุ่มคุยเออใช้กูฟิลลี่ค่ะมีประโยชน์
จะแซดหากู้ไหน
ทางไหนวะ
กูใช้กูฟิลลี่นะเว้ยตอนเนี้ยอมตะชั่วคราว
เห็นแล้วถ้าไปทางไหนต่อ กดตัวอะไรวะไอ้นั่นอะ
มึงต้องมี skill กูฟิลลี่มึงต้องมี
กดแซดไง
skill กูฟิลลี่
เอ้ย เขาไม่มีว่ะ
กูมีฟรีกูใช้อยู่เนี่ยแล้ว
ไปไหน ทางไหน
มันแล้วแต่สายหรือเปล่าแล้วแต่สายหรือเปล่า
มันก็หมด
ไปไหนต่อ
ไป คุยกับอีดอกแจ็คแจ็คแอนจิวและแจ็คแอนจิวเว้ย
ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ย
แจ็คแอนจิว
กด B มาเลยลูกน้อง
บีบีพองอะ
บีบีบี หยุดนะนี่คือการปล้นเอาเงินมาให้หมด้
เย ฉลองชัย
เอา
ลองใช้เรื่อง
เอาหนังไวเดทมาให้กูดูเอามาเอามา
เอ้ยจะดูเรื่อง
กูจะดู
Transformer
เฮ้ยเจอแล้วนี่มันฤดูที่ฉันเหงาอันนี้มันเออเหี้ยเอ้ย
4 <laughs> อดดู
<laughs>
เอ้า
ไม่ต้อง skip ไม่ต้อง skip
ขอบ คุณที่ rescue ฉันเอ้ยดูก่อนดูก่อนฉากเนี้ย
ฉันเห็น
มันลุกไลท์
ชอบ
มันเหมือน
โอ้ยเราไม่มีทางแล้วเออ
Well, at least we have a roof over our heads here.
เมื่อ
มันอยู่คนเดียวได้ไงวะไอเนี่ย
ไม่รู้ดิ
มันอยู่คนเดียวตอนเช้า
อยู่คนเดียวกับตัวเอ
และ และฉันเป็นห่วงกับไอ้พวกชอบหัวขโมยพวกมันพวกนั้น
ง
ที่ฉันเหลืออยู่คือหนัง
นี่เขาเท่ตัวเขาเท่ ตัวผมเป็นสีส้ม
ที่อะไรไปนั่งโชว์อยู่นะ
เออก็เท่ไงดูปืนไงขัดลำกล้องปืนลั่นโดนคนเดียว โดนไอ้โพสเดี๋ยวปืนลั่นโดนโบส
ที่ของเขา
We're all in the same boat here, and as far as I can tell,
กับโซฟแม็กโทริส
this son of a bitch is sinking.
โซฟเนี่ยโซฟ
เน่โซบ
ในข่าวว่านี่ก็กัปตันไพนะครับ
โซบโซบ
เอาคุณพีวักเกอร์ไปทำอะไรกัปตันไพครับ
นี่ก็ตันไป อ๋อคุณพีวอเกอร์ไปอ่อยกับตันไพนี่เอง
โอ้โห
Spread so quickly, the army created a quarantine zone.
โอ้โอ
They said they had it under control.
But they did. From the outside, the base looks intact. As I said, Commander Briggs is a friend of mine.
กับตันไท บนบนบนกับตันไทกับตันไทบน
skip ดีปะขี้เกียจดูว่ะ
Our only chance for rescue.
อย่า skip เลย
We must get in there.
I wouldn't.
เอ๊ะเดี๋ยวแต่ฮาโลหายไปไหนวะไอ้
The military abandoned this town
หำโหลเนี่ย
and everyone in it.
ใคร วะ
ก็ไอ แฟนอะ
They locked themselves
เอาเหรอยัง
แฟนมึงอะ
in the base.
ไม่รู้ชื่อเลยอะ
Anyone who approached, anyone seeking shelter,
หายไปไหนวะ เดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นแล้วไม่มีเลย
shot. After a while,
ยังไม่รู้ชื่อเลย
people stopped trying.
Bloody
แล้ว
น่าก็
heroes.
เป็นแฟนกันได้ไงเนี่ย
Jesus. Look, they must have thought those
จริงๆนะ เว้ย
แล้วทำไมเขาไม่พูดเลยวะเนี่ยตัวเขาเนี่ย
citizens were infected.
เอ้ตัวเองเป็นใบ้ไง
Otherwise, they would never have done something like Sure it would.
นั่นไงมาลุก
อ๋อพูดแล้ว
Just like they did in Banoi, just like Nolans.
ละลุกละ เฮ้ยอะไรนักหนาวะ
And that's just how it
ต่อยจะไฟเปล่าจะไฟเปล่า
ไปจะไม่เอา
ฮาโลแฟนมึงอยู่ไหนเนาะ
I thought she was with you. Who saw her last?
ไม่รู้หายตัวไปแล้วไม่รู้
I
ใครเจอเขาเป็นคนสุดท้ายอ่ะ
thought we ran like crazy. I thought she was with us.
เอาเมื่อกี้มาถามหมอว่าหายไปไหน
You left her behind!
เออ
นี่เห็นเปล่าเขา ขึ้นเลยเนี่ย
Just like you leave us all!
หายขึ้นเลย
Jesus Christ, woman, get a
ขึ้น
เอ้
grip.
Or what?
ยโอ้ยปืน
You gonna hit her?
<laughs> ดูปืนมันดิ
Jimmy is right.
M4 มาเลย
All you immunes are getting a little crazy.
โหดกว่าเคนอีกอะ
How? What the hell are you saying? You don't trust us now?
แล้วถามอะไรทำไมคุณอาบู
Yeah. Well, maybe we don't fucking trust you.
เวลาพูดมันต้อง เอามือแบบ อย่างนี้ด้วยอย่าง
Everybody, just calm down.
ก็เป็นแรปโยไงแรปโยแรปโย
ทุกคนใจเย็น
It's the chemicals, the mutagens.
โป้งกับจัน ไฟดองเดี๋ยว
นี่ คืออะไร
Look at them. They can barely control themselves.
Come on, people.
เราสามารถ control พวกเขาได้
We've gone too far to give up now.
ไม่จริง
Stay here while you check the base.
อย่ายอมแพ้ต่อ
พ่อมึงอ่ะ
โอ้โหปืน โคตรโหดอะ
Make trouble, I'll talk to them on the radio.
ทำเป็นเท่ เดี๋ยวทำเป็นเท่
It's the only way we're getting out of this alive.
เดี๋ยวเจอนอ ต่อย
ไม่ปืนโหดก็ จริงนะเว้ยแต่ไม่ยิงเว้ย
Do your job. We're leaving no one behind.
ซอมบี้มาก็ไม่ยิงเว้ยเอาปืนมาเหอะ
เออไอ้นั่นไม่ใช่แจ็คสันนะ
I'm trying to stay positive.
เพอร์ซี่แจ็คสัน
เรามากับใครอะ
กับต้นตีนที่หายไป
It's getting hard.
มันให้เราไปไหนต่อ
เดี๋ยวซื้อกระสุน shotgun
มีเทเวอร์โอ้โหเยดโดกระสุน shotgun ก็มีขายเอมีอะไรขายบ้างไม้กอล์ฟ
เราขายของให้เทเวอร์ดีกว่า
ไม้กอล์ฟโอ้โหไม้ กอล์ฟอยากซื้อจะได้เป็นปังย่า
I'm trying to stay positive. Keep everyone's spirits up, but
อยากได้ปังอยากได้กระสุนปืนพกก่อนมีปะ
อะไรวะ hatchet เหรอวะขอกูอยากได้ hatchet
เอ้ยไม่มีกระสุนปืนพกกันเลยเหรอวะไอ้พวกนี้ chapter 9แล้ว
ไม่มี
Level that out, people.
ค่ะ
There's fears.
chapter 9แล้วเหรอหวยเนาะ
ไอโซอี้ก็เหมือนเดิมเลย
นี่ขวาน
I'm sorry.
ขวานขายที่เทเวอร์เว้ยเทเวอร์ขายขวาน เอ้ยรับของที่มาวิน
เทเวอร์
หมาวินมาแวะหมาวินมาแวะไอ้โบ๊ทเพลงนะชื่ออะไรนะกูลืม
มาวินมาแวะนะมาวิน
ไม่รู้เว้ย
หาแล้วไม่เจออ่ะ
Losing your minds, but no one has a better plan than
มาวินให้อะไรวะ
we should listen.
ถ้างั้นก็พิมพ์ภาษาไทยไป
เอาไปขายที่โซอี้
อะไรนะเออ
Thanks Fate
เย่
Level up เบย
มาแวะ
level up เลย เขาตั้งแต่300,000แล้ว
ตังค์เขายังแต่200,000อยู่เลย
เดี๋ยวอัปเกรด
นี่เลยขายของได้ตังค์เยอะขึ้น
อัปเกรดก่อน
ทำโอสโมกี้ hatchet ก่อนแป๊บ
skill อะไรดีวะ เอา fury มั่งดีกว่าไม่ได้อัพนานละ
เยสโคตรแรงอ่ะโอ้โห
The military wouldn't harm one of their own.
hatchet กู
เอ้ย มารับของที่
แรงเท่าไหร่
มารับ shock bomb ที่
3,107
เอ้ยรับ shock bomb รับ
คูณ 4
shock bomb ที่
รับไปแล้วรับไปแล้ว
โอเค
ไม่เอาอ่ะจบเปล่า
เคนซื้ออะไรอ่ะ
กูรับ hatchet มา
อยากได้ลูกกระสุนปืนพกอะตอนเนี้ย มีใคร
รับ hatchet มารับไอ้ lethal hatchet ป่ะ
ใช่
ใครขายลูกกระสุนปืนพกมาวะแถวแล้วแถวนี้มีลูกกระสุนปืนพกปะ
เออ
ไม่มี
ฉันก็ไม่รู้
กูก็ไม่รู้
ไม่มีคลังอาวุธเลยเหรอวะแถวนี้
ก็จะไปกองทัพไงก็เราจะไปกองทัพไงเออจะได้กระสุนเพิ่มเยอะเลย
จะแรงก็แฮชเช็ตเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปเลยเหรอ
เออ
โอสโมกี้ดีป่ะ
จะได้ไปกองทัพอากาศเอ้ยโอสโมกี้เหรอ
I don't know what Briggs' orders
อืม
วัดโอสโมกี้
โอสโมกี้กับวี
โอสโมกี้โคตรดีเหี้ยโอสโมกี้ดีกว่า
โอสโมกี้กับวีนอมไหนดีกว่า
damage คูณ4 อ่ะเอาเปล่า
ถ้างั้นเอง ถ้างั้นเองอัพโอสโมกี้หน่อย
มันคืออะไรวะ
mod โอสโมกี้อ่ะกูใช้เนี่ยโอสโมกี้อ่ะดูดิเนี่ยดูดิโอสโมกี้เป็นแบบเนี้ย
เนี่ย เขามีแต่วีนอมมอด เขามีแต่วีนอม ไปไป
ขอหน่อยขอหน่อย
ไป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 เก็บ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 ไปอัพให้หน่อย
เดี๋ยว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 ทีละคนทีละคนนี่เหี้ย
เขาขายไปแล้วว่ะเออเขาขายไปแล้ว
ก็ไปซื้อกลับดิ
ช่างแม่งต้องเอาซื้อกลับได้
แล้วเคนอัปเกรดได้ปะอัพเขาอัปเกรดไม่ได้
อัพให้
ไม่เอาอ่ะอาวุธหลักเขาเป็นมืออ่ะ
เอาก็มึงไม่ได้ซ่อมไงถึงอัพไม่ได้นี่คิดได้เนาะ
เอาถ้างั้นเองซ่อมให้หน่อยดิอัพให้ด้วย
อันนี้ของมึง
เขายิ่งจนๆอยู่
เดี๋ยวไปซื้อคืนแล้วให้เคนอัพได้ครับปะล่ะ
ให้กูอัพเป็นโอสโมกิ้งเดียวค่าซ่อมที่เหลือรับผิดชอบเอง
ซื้อที่โจอี้เอาของคืนมา
เอ้ยเคนอัปเกรดได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
อัปเกรดหมดทุกอย่างให้เลย
เคนอยู่ไหนอะ
อืม
มาเอาของไป
นอค่าอัปเกรดและค่าซ่อมกูจะไม่ทำให้นะเว้ยมึงต้องรับผิดชอบเอาเอง
เอ้ยเอ้ยนอต้องอัปเกรดก่อนเว้ย ถ้าไม่อัปเกรดก่อนมันไม่ได้นะเว้ย
เออ
ซึ่งมึงต้องอัพ
ต้องอัปเกรดก่อนเว้ยถ้า create แล้วอัปเกรดไม่ได้เลย create แล้วอัปเกรดไม่ได้
มันต้อง repair ก่อนใช่ว่าถึงจะอัปเกรดได้
เออเออเขาก็บึงดูเนี่ย ต้อง repair ก่อน
ตังเขาจะลดเหลืออยู่แค่ 200,000ละ
โอสโมกี้มอสกูจำไม่ได้อยู่ในเมืองนี้แหละจำได้เลยเมืองนี้แหละ
ตังแต่200,000เลยตอนเนี้ยเอาไป เออ
ไหนวะมึงโยนไว้ไหนอะ
เดี๋ยว ยังไม่ได้โยนเลยกำลังจะโยน
หน้าตามึงกวนส้นตีนมาก
เอา drop ละเอา
เอ้าคนละ
กูบอก
<laughs> ไป drop RPG เฉยเลย ใส่ลูกเรียบร้อย <laughs> บ้องนัดเดียว
อีกเว้ย
ทั้งโรง
ทั้งโรงลาเป็นหน้ากอง
แรป นี่นี่นี่เดี๋ยวเขาจะเป็นดีเจ แรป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 
เอ้ยเอ้ยมึงโยนมือเฮ้อะ
โยนแล้ว
โอเค
เนี่ยเนี่ย
เวล42เหรอ กูจะซ่อมให้ อัปเกรดหมดแล้วใช่ป่ะโอสโมกี้
ฉันเหมือนคนที่บนรถกระทืบข้าง
เอาไปซ่อมเอาเองละกัน
โยนมาดิ
ฉันเคยเกือบ เอ้ยแต่แกเขาเผลอกดคลิกซ้ายไปอ่ะ ดีนะเนี่ยที่ถือบาซูก้ายังไม่ได้ถือบาซูก้า
อะไรวะ
แต่แกถือดาบอยู่อ่ะแล้วแบบว่ากดคลิกซ้ายพร้อมกับ เลื่อนเลื่อนไปเป็นบาซูก้า
ไอ้
ยังโชคดีนะเนี่ยที่คลิกซ้ายก่อนแล้วค่อยเลื่อนอ่ะ ไม่งั้นเคนคงตายอะ
เขาด้วยตายกันหมดเนี่ย repair
เอ้ยเราจะไปกองทัพกันเลยไหมเราพร้อมยังเราจะได้โดทุก
เอ้ย
ไปละไปละไปละไป
อย่างกันแล้ว
เมื่อไหร่มันจะขายลานเม็ดกิจนี้อ่ะ
ไปเถอะไปตามพีวอเกอร์ไป
ทำ quest ของ
ซื้อก็ได้มีเดียม
เอ้ยแซมฮาร์ดี้โอ้คุยเจอตัวโอ้ย
ไอ้ด็อกเตอร์เนี่ย แซมหมาดี
เอ้ยกล้าด่าเหรอ เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวกูกลับจะขาย Heavy Pistol กูแล้วจะใช้ Heavy Revolver แทน Critical มันดี
แล้วแต่เองอะ
อ้าวนี่ตัวอะไรวะนั่นอ่ะ
ก็ตัวเหี้ยไง
ต้องลอง
เอาขายไปแล้วเหรอวะเออใช่
เขาต้องลองอาวุธใหม่ก่อน
ไม่มีใครขายตอนนี้มีใครขายกระสุนพิสตันยัง
ไม่มีจบ อุ้ย
พังยากเนี่ยอันเนี้ย
ไม่มีใครจะเปิดบันไดกันเลยหรือไงเดี๋ยวเราลงไปกลับมาอีกทีโอ้โหย
นี่อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เอ็งก็เปิด อ่ะเขาลงมาแล้ว
อยู่ไหนวะหาไม่เจอเลยสักคนเนี่ย ไว้พระรับมารับหน่อยดิ
ไม่ใช่ทางนี้ขึ้นบันไดไป
ไม่ยอมเรียกกันเลย
มึงเห็นหน้าต่างเปล่าเออมึงเข้ามาทางมึงออกมาทางนั้นแหละไอ้โบ๊ทมึงจะออกไปหา
ก็มันบอกให้มันรับเราก็เลยขึ้นมา
เออวันนี้
แล้วลงไปยังไงอะ
ฟัดลูดา
ไอ้พะโล โอดิวโดโอมังกร
อ่อนถ้าไม่โดนไม่ถึงอ่ะไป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 ไหนนะ
ไปเถอะไปเถอะกองทัพไปกองทัพกันมีทะเลเอาโพส
ผีวอลเกอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบอสอยาต้ม โอ้ยใช้
เอา
RPG ยิงเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยิงแม่งเลย
จะไฟวะไอ้น้อง
ถ้าเจอกระสุนปืนพกบอกนะ
จะไปเดซโซนหาพี่มึงเหรอ
ใช่ไปหาพี่
ไม่ไปอ่ะ
เอ้ยอยากไปเดซโซนอ่ะ
อ่ะไปก็ไป
โอ้คุย
ถ้ามันไม่ต้องไปก็ได้ไปทำภารกิจเดี๋ยว
เสียเวลาค่อยไปทีหลัง
แล้วแต่ จะลองอาวุธใหม่อ่ะไอ้บอสเขาขอ
ซอมบี้เอ็งมันมีสองตัวนะฮะ ตายตายตาย
ไม่เห็นช็อตเลยวะ
ตามกูมาแล้วกันจบ
เขา
มันต้องได้คิดที่ข้อไว้ถึงช็อต
ตอนเนี้ยกูสยองอยู่คนเดียวไม่มีใครคิดจะตามกูมาเลยสักคนเลยเหรอ
ก็เอาไปไปไป
มึงนอนลงไปเฉยๆเลยเอ้ย
ไปทางไหนเขายังไม่รู้เลยจริง
กูรู้ไปทางไหนอะ นอนเรียงศพเลย
ๆเอ็งใช้สไนเลยวะรัว เอ้ยอย่าเอ้ยตัวนี้เขาขอ ลองให้มัน ไม่ต้องตื่นไม่ต้องตื่น นี่เขียนอาวุธนี้ดีว่ะ
มึงนอนไปเลย
นอนไปไหนแล้ววะ
นอนไปแล้วก็ช็อตช็อตช็อต
เฮ้ยขอให้กูใช้วุธใหม่มั่งเหอะกูขอร้อง
แล้วก็มึงไม่ใช้อ่ะ
ใช่ดิ
ก็มึงมัวแต่ใช้ sniper สอยอ่ะ
อุ้ยเหี้ยช็อต
เอ้ยเคนเคนเคนไอ้นั่นอยู่ตรงไหนเหรอ อะไรโอสโมกี้มอสอะโอสโมกี้อะ
ไหนไอ้นั่นน่ะ กูจำไม่ได้อยู่ในเมืองนี่แหละ
เอ๊ะ เขาดูก่อนเขามีเปล่า เออเขามีแต่เขาแค่
เขา
โอ้ย
วัตถุดิบไม่พอ
ซ่อมของแป๊บนะ
เออบนนี้มันก็มีนี่หว่า
อ๋อทางนี้เคยไป่
แค อุ้ยเชี่ยเชี่ยป่า
เหมือนมดกัดเว้ย
ตรงแถวนี้ตอนนั้นเขามาเคลียร์แล้วตอนที่มาเล่นคนเดียวเขาช่วยคนข้างบนนี้แล้วมันเป็นไอ้ข้างบนนี้มันขายของด้วยเดี๋ยวดูกันขายกับปืนพกหรือเปล่า
ยิ่งกว่ามดอีก โอ้พิต้า มีอีเฟเต้อยู่ตรงนู้นถ้ากูจำไม่ผิด
โอ้ย
มีอยู่แล้วแค่เสียงก็บอกแล้ว
เอเอ้ยดาบซามูไรซื้อแม็กเลยเย้
ดาบอะไรวะ
ใช่
เอ็งซื้อดาบอะไรอะ
แล้วกูซื้อเมทัลสแครป
เคนซื้อดาบชื่ออะไร เคนซื้อดาบชื่ออะไร
สลัด เทอร์ลิงวากิซาชิ
ดีป่ะ
ดีดีดี
งั้นเขาซื้อด้วย
เอ็งซื้อได้เหรอวะเออเอ็งเวลสี่
เย้
เขาซื้อตามเคนมาเลยอ่ะ
ก็เขา เวลไม่ถึงอะ
เขาซื้อ duct tape อ่ะ duct tape ต้องซื้อ duct tape เอ้ย shader mod
Duct tape อะไรวะ
shader mod เขามีแล้วนี่หว่า เอ้ยซื้อไปก็ได้ เย้
มีเฟสเต้อยู่เนี่ยกูขอจัดการแม่งโอ้คุยเจอเป็นหน้าด่านเลยอะ
ไม่เป็นไรเอ้ยเอ็งอย่าจัดการดิอย่าเดี๋ยวลุยเดียวดิเอ็งไม่ต้องการเวลแล้วอ่ะให้คนต้องการเวลนี่
จัดการแล้ว
ใช่ใช่
แต่กูจะ
แถวนี้มีที่อัปเกรดของวะ
นอนนอน
อยากอัปเกรดของดาบเหมือนโบ๊ทอะดาบที่มันมีอะไรเขียวๆออกมาด้วยอะ
ก็โต๊ะครับไง
ในกองทัพอะใกล้สุดใน
ดาบพิษอันนี้เหรอ
เอออยากได้อะ
กองทัพนู่นอะ กองทัพนู่นใกล้สุดแต่มึงต้องเตรียมปืนไว้หน่อยนะก็ดี
อันนี้มอดได้ปะ
มอดมอดอะไรวะอยากได้วะ
เขาใช้พาราไลซิ่ง
อะไรวะ ตัวเฮีย
เอง เองทำมอดให้เขาหน่อยได้ปะ
เอ้ยตัวนี้
หมัดดีกว่า
ใช้หมัด เออใช้หมัดดีกว่าอย่าทำเป็นป๊อตไปเลย
เอ้ยมัน
ขอเปลี่ยนเป็นสนับมือก่อน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเคนไม่เก็บดาบเหรอเอ้ย
โอ๊บเกือบกระเด็น
เคนไม่เก็บดาบเหรอเฮ้ยเดี๋ยวดาบก็หายแล้ว
โอ้ฝีมือใครฝีมือใคร
ดาบข้าอยู่ไหน part สอง
2,200
ฝีมือใครรู้ไหม
ดาบข้าหาย part สอง และใครขอให้ช่วย
อ้าว เฮ้ยกับระเบิดนี่ว่ะ เอ้ยเราเลือดใคร
ไม่ต้องห่วงเว้ย
เมื่อกี้เห็นเลือดปะ
เห็นดิ เยอะไปไหนวะเนี่ย
มึงตั้งกันเยอะไปไหนเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเว้ย เรามีปืนเว้ย
มีปืนแต่ทำอะไรทำหาไม่เป็นเลย
โบอสเองอัพ mod ที่มันเป็นดาบแบบนั้นให้หน่อยได้ปะ
เอ้ยนอนถอยมาไกลๆเว้ยแล้วสมีมันแรงนะเว้ย
โอ้โหยิงกันภาษาอะไรวะ
โบอสอัพ mod ที่มันเป็นนี้หน่อยดิ
พาราไลซิ่งเหรอ
ที่มันเป็นเหมือนเองอะ
ตรงนี้มีอีก
ที่มันเป็นเหมือนเองอะอัพ mod อย่างนั้นให้หน่อย
โอ้มีเฟเต้นมาใครก็อาสาไปปิดทีไอ้ควยนี่เป็นไรเนี่ยอยู่ดีมันก็
ขึ้นไปปิดเอง
ขยับเหมือน Battlefield เลย
ไหนวะ
ขยับแบบว่าค้างอ่ะถ้าเดินค้างอะแล้วก็อยู่ดีก็ขยับได้อ่ะ
โบอส โบอสโบอสโบอสเองมี mod นั้นอยู่ปะ เอ็มเออเดี๋ยวเอาให้หน่อยแล้วกัน
มีดิ แล้วนอจะขึ้นมาทำไม
ขึ้นมายิงอะ
เอ้าควยเอ้ย
ยิงอะไรเรา ลงไปบวกนู่นเอ้ยเคนระวังนะเว้ย เอออย่าเคนไม่ต้องระวังหรอกเคนมีของมือละ
โอ้ดาบ กู
ตัวนู่น
เอาไอ้ดาบกูอยู่ไหนอ่ะไอ้ควยควย
ดาบข้าอยู่ในบ้านสอง
อ๋ออยู่นี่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 
ดาบหาย part สาม
อยู่นี่กูเจอแล้ว
ก็ยังดีที่ไม่ได้เป็น part สาม เดี๋ยวดาบห้าอยู่ไหน
เออเลยใครเอากระสุนมั่งตรงนี้มี
part สาม
เอ้ยเอา
กระสุน เขาไม่ต้องการเลย
ศูนย์อะไรอ่ะ
อ่ะอย่าไปตบทิกเก็ตดิเฮ้ย
ทุกอย่างเลย อยากเป็นตั๋วเหรอ
ไปไหนแล้ววะ ตายแล้วนี่วะ
เขากระโดดถีบครั้งหนึ่งเลยก็เอ้ยลืมกับระเบิด
ห้องแห่เหรอแห่หาพ่องเหรอ แห่หาพ่องเหรอ
เอ้ยนอนไปนะเว้ยมีกับระเบิดอย่าไปอย่าไป ทำไมมันตกบันได
เคนยา
เฮ้ยเอ้ย
โอ๊ย
อุ้ยเชี่ย
อย่าตบได้ไหม
โอ้ช็อตแล้วมึงเอ้ย งั้นผมอาสาเองแล้วกันเอาหมดแล้วเหรอ
อีปลาไข่
ยังมีอีกยังมีอีกจำได้ เฮ้ยกล้องเปิดควย ตามสเต็ปเลยเปิดกล้องควย
เฮ้ยกองควย
เฮ้ยกล้อง
ไอ้กล่องขวด ดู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 ฟัดโลดา
มึงไปปิดเถอะปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้วอันนึงเหลืออีกอันนึง
เฮ้ยเจอชิ้นส่วน
ฟัด
shotgun mod
ก็เก็บไปดิ
มันคือปืนช็อตไฟฟ้าปะ
ปืนพกเว้ยสลับปืนพก
ยิงแล้วติดไฟฟ้าเหรอ
อือฮึ
แล้วตรงนี้มีที่ไอ้นี้ไหมเนี่ย
ที่ไอ้นี่ไอ้ไหน
ที่อัปเกรดอะที่ใช้ที่ create กับที่
โอ้ควยเห็นแต่ไกลเลย
อีก 60 เมตร อ้าวเอ้ยใช้หมัดใช้หมัดใช้หมัดเคนใช้หมัดใช้หมัด อย่าป๊อตหน่อยดิเอ็งเคลียร์ตัวเล็กๆอ่ะ โอ้ยเหี้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยเขาวิ่งไปช่วยโบ๊ทก่อน
ทันแล้ว
เอ้าเคน โอ้
เอ้ยใช้หมัดนะเว้ยใช้หมัดใช้หมัดใช้หมัด
โอ้โอ้โอ้เกือบตายเกือบตายเกือบตายฮิวก่อน
ตายแล้วโชด
มาเขาฮิวให้
ชวกโชด
ลืมดูกลับละเบิด
ใครอ่ะ
เขาเนี่ยลืมดู มันมีอีกกี่หวอวะเนี่ยเอาจริง
มีสี่หวอ
ๆอ้าวเจอตัวยักษ์อะใช้หมัดเปล่าใช้หมัดใช้หมัด
เรื่องของมึงแต่กูไม่ใช่หมัดอะ
มาดิ
เอ้ยใช้หมัดเว้ย
ใช้หมัดหาพี่เหรอ
ก็อยากใช้อ่ะ
ถอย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 
ถอยแล้ว
ระวังตัวเล็กนะเว้ย
อึก
มึงรีบปิดเถอะกูว่านะ
มึงก็ปิดดิเขาจะต่อยตัวใหญ่
มามันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
ต่อยไม่ได้วะต่อยแล้วมันไม่ตายอ่ะ
โอ้ไม่
ก็มันยัง
เอ็งดูเลือดมันดิ
กูเจอโอ้ my god มันเหี้ยมาก อุ้ยเชี่ย
เลื่อนรถเว้ยแต่รถช้าลุมต่อยดิตอนเนี้ยลุมต่อยถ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 อย
อุ๊กถอยไม่ทันฮิวก่อน
โอ้ ยวน
เอ้าก็กูสักกระโดดมาแล้วนะเว้ย บอสทนไม่ไหวแล้ว ลูกซองเป่าหัวเลย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเหลือครั้งเดียวเหลือต่อยต่อยเรื่อยๆจะตายแล้วเห็นเปล่าดูเลือดมันดิ
แต่เขาเนี่ยแหละจะตายเฮ้ยโบอสล่วง thank you ฮิว อีกแล้ว
มึงปิดอารามก่อนเถอะ กูจะตายแล้วเนี่ย เห็นเรื่องสำคัญก่อนได้ไหม
โอ้ล่วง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 
อู้อู้เกือบล่วง
โอ้คุย
เอ้ยพี่ช่วยไม่ได้นะโวตช่วยไม่ได้เขาไปแล้วมันโดนตบ
ล่วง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  โอ้เสีย14,000
สมน้ำหน้าพี่เก่งเอง
ช่างมันต่อยต่อ
เออ
แต่ตอบอะไรโอ้โหข้างทางเสือกดรอปของกากาก
ตบอะไรอ่ะ
โอ้คุย
เดี๋ยวเขาไปหาที่นี้ของก่อน
ใครเอาปืนลูกซองมั่งครูอ่ะ
ดีป่ะ
ก็ดี
เดี๋ยวดูก่อน
กูอะดีดี
มึงนอนไปเฉยๆเป็นไหมเนี่ยฮะ
แถวนี้มีที่อันนี้ของวะ
ช็อตช็อตช็อตร้อนแรง
มี
ที่ซ่อมของอ่ะ
มี
นี่ดิ
ไหนวะ
นี่มั้งปะโถ
ตามเขามาดิตามนอไปเลยเอ้ยตามเคนไปเลย
Course is fucking locked.
อัปเกรดดาบก่อน
เอ้ยโดนเลยวะเนี่ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
น้ำเกลียดกันอยู่ครับ
ช่วยหน่อย
อัปเกรดกันอยู่ว่าจะช่วยคุยอะไรได้ครับ
โอ้
เอ้ยวิ่งไปละวิ่งไปละวิ่งไปละอ้าวตายเหรอ
เพื่อนมัน
Brilliant.
เขากำลังตอนที่เขาบอกว่าอัปเกรดอยู่อะเขากำลังกดออกพอกดออกปุ๊บเองตาย
อะไรวะเนี่ย ขุยช็อตกัน 4,052อันนี้สาม
ว่ามันชื่อว่ามอสอะไรนะที่มันให้เป็นอย่างนั้นอะ
พาราไลซิง
เยดเคมอดโคตรเท่อะไรนะ Short Circuit อะมึงดูดาบกูดีเฮียอย่างกับเบ็ดตกปลา
ชื่อว่า พาราไลซิ่งใช่ปะ
มึงจะ mod นั้นทำไมกากมากเลยนั่นน่ะ
เออ
ทำไมอะ
เออ
แล้วมอสอะไรดีอะ
mod เอย Venom ไม่ก็ Toxic อะดีสุดซะอู้มีพิษอะ
เขามีวีนอมอะ
เคนเคนเคนเขามี Venom Shockwave แล้วก็ Electric Storm อันไหนดีกันนะ
ดีอะไรนะอะไรมั่ง
มีวีนอม
Venom
Paralyzing Venom Shockwave แล้วก็ Electric Storm
เออเขามีเหมือน โบสเลย
Electric Storm กากไปแต
ไลติ้งสตอมอะ
่
เขาใช้ Venom นะ
Venom ดีสุดนะ
เขาใช้วีนอมด้วย
อืมเขาใช้ Venom
แต่กูใช้ Short Circuit อะ
ใช้ด้วยวีนอม
ก็กูไม่มีอ่ะ
Short Circuit ตอนกูเล่นกับพวกมึงกูเก็บได้อะ
create
เนี่ย Short Circuit อะกูใช้อยู่เนี่ย <laughs> อย่างกับเบ็ดตกปลามึงดูดีๆดิ นอนดูนี่นี่คือดาบ Short Circuit เดี๋ยวดีอย่างกับเบ็ดตกปลาไอ้เหี้ย
จะไปตกปลาที่ไหนครับน้อง
ตกปลาที่บ้านมั้ง
มันเป็นดาบไฟฟ้าป่ะหรืออะไร
ดาบไฟฟ้า
Shock Circuit เขามีเยอะเนี่ย
นี่มีมึงอะ
28,000เดี๋ยวเขาดูก่อนว่าเขามี
เขามีแต่ Shockwave อ่ะ
shock mod อะไม่มี short circuit เอ้ยเขามี
เขามีแต่ช็อค
short circuit mod อะ
แต่วัตถุดิบไม่พอใช่ป่ะ
เขา ก็เองไม่ได้บอกนี่
เอาเดี๋ยว
ที่จริงถ้าเองบอกเขาก็เอามาอัปเกรดในดาบอะ
เขามี Shockwave mod อย่างเดียวอะ
เขามี short circuit อะมันให้นี้กันได้ปะ
ดาบเท่
shockwave ก็มี short circuit ก็มี slash mod ก็มี มีเต็มเลย
กูมีมอดเยอะที่สุดแล้วในตัวกูตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปหาดาบมาอีกอันแล้วเอ้ยตรงนี้ก็มี mod นี่หว่า
เอ้ยภารกิจตอนนี้ต้องหาระเบิดและระเบิด C4 เอ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
Should be here somewhere.
เจอเร็วจัง
อ่ะ
หากี่อันอ่ะ
Reloading ให้พร้อม
เจอ C4 แป๊บบอกไป โอเค plant C4
แล้วให้เกาะให้ยิงวะ
Planting C4 fuck get away
ไอ้ระเบิดแรงเลย
Surprise motherfucker
ไปลุยลุยลุยหน่วยที่หนึ่งบุก
เอาเปิดไม่ได้ ทำไงดี
เอาหน่วยที่หนึ่งบุกกูจัดให้เลยหน่วยที่หนึ่งนี่ไอ้ปังตายหมด
แตก โอ้ย100,000 XP
โอ้ย chapter 9ไฟไฟ
ไฟไล
ไฟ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 
ไฟไฟ ไทยไฟ
ไฟฟ้า
ไฟไฟ
ไฟไฟ
รถไฟเปล่า
ไฟเปล่า
ไฟไฟอะ
ไฟไฟอ่ะไฟจะไฟอ่ะ
เอาละ ก็
เฮ้ยเจอร้าน
ขอจบ
medkit เจอร้าน medkit ใครเอามั่งร้าน medkit
chapter หรือเปล่าเทียวเท่านี้
เจอร้าน medkit ใครเอามั่ง
ไหนเดี๋ยวเก็บ
กูเอาแล้วกัน
ให้เขาเอาเขาเอา
ของร้านไหม
เก็บแล้ว เอ้ยเจออีกอันนึงเอาเลยใครเอามั่งอยู่เนี่ย
ขอดิ
เขาขอดีเนาะเอาไปหมดเลยอ่ะเขาไม่มีลายเมกิดนะเว้ย
โอเค เราจะจบคลิปละ
อ้าวตัวใหญ่ จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ
โอ้
บ๊ายบาย